นี่จ้ะทุกคน ตั้งแต่มีแดดนะทุกอย่างดูแบบ โอ้ยสดชื่นมากเลย บวบหอมนะจ๊ะออกลูกเยอะมากเลยจ้ะนี่ค่ะ ดอกก็เยอะนะคะ นี่จ้ะดอกเยอะนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นะจ๊ะ นี่แล้วลูกอ่อนก็ยังมีนะคะ นี่ค่ะ ลูกอ่อนตุบๆตรงนี้นะเนี่ย เป็นลูกอ่อนนะคะ นี่จ้ะ เริ่มออกดอก เริ่มทอดยอดนะคะ เริ่มเป็นลูกนะจ๊ะ นี่คือบวบหอมนะจ๊ะคุณเนาะ นี่ดอกสองดอกเนี่ยป๊อดสุดยอดจริงๆนะคะ นี่จ้า นี่ ดอกเยอะมากค่ะ ที่เป็นลูกก็มีค่ะเนี่ย ที่ยอดเนี่ยค่ะ เป็นลูกทั้งนั้นเลยนะ ตามกิ่งเนี่ย ตามกิ่งเนี่ย เป็นลูกทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะโตเป็นลูกนะคะ นี่เป็นดอกเป็นลูกเป็นดอกใหญ่ละ ที่ตุ่มๆนี่ก็จะเป็น ลูกเนาะเป็นดอกแล้วก็จะเป็นลูกต่อไปค่ะนี่โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะจ๊ะนี่ค่ะ ดอกเต็มเลย ไอ้ย่านี่ค่ะ เห็นไหมลูกเล็กๆเนี่ยคือลูกอ่อนเนาะเดี๋ยวเขาก็จะโต เป็นลูกใหญ่นะคะ นะจ๊ะ นี่ค่ะ ลูกอ่อนๆนี่เห็นไหมเล็กๆยาวๆเนี่ย นะจ๊ะคือลูกเนาะเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ บวบนี่การโตก็ประมาณ ถ้าเป็นขนาดนี้ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะ เอาไม่เกิน5 วันนะคะก็จะโตนะเนี่ย ถ้ามาแบบนี้แล้วก็อีก5 วันนะคะถึงจะเก็บได้นะถึงจะลูกใหญ่เก็บได้นะจ๊ะบวบหอมจ้ะ ดอกสวยจังสวยจริงๆนะคะ แล้วเราก็ชอบเสียด้วยนะดอกไม้สีเหลืองไม่ว่าดอกอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นสีเหลืองแหม่มชอบมากค่ะ สุดยอดเลยจ้าแดดช่วยได้นะคะทุกคนเนาะ ทำให้ทุกอย่างเติบโตนะจ้าพอมีแดดนะคะ ช่วงก่อนฝนตกนะคะดอกไม่ค่อยมีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะทุกคนเนี่ยดอกสวยมาก นะคะ นี่ว้าว สุดยอดจ้า